หรือว่ากาโตะตัวนี้ก็ดังมากเลย กาโตะ ช่องกาโตะอย่างเงี้ยดังเนาะ นะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อเป็นกาโตะเลยไหม ช่องกาโตะ
กาโตะ กาโตะสอง
กาโตะ อันนี้ไม่อยู่ในช่องกาโตะ ขอเป็นช่องสีกา สีกาเตอะ สีกาอะไร สีกาตอง ครับ ในพื้นที่ในข้างในก็จะนะครับ ดูนะฮะ เย็นสบายนะครับ ถึงไม่เปิดพัดลมก็จะหนาวเลยล่ะเนี่ย ดูบรรยากาศขนาดหน้าร้อนหรือหน้าฝนนะครับ บรรยากาศเย็นๆ ข้างในนะครับ นะฮะ ดูนี่การทำงานมีความสุขแต่ละคน แสดงว่าเงินเดือนดีมากเลยนะฮะ จริงไหมคุณแม่
ก็พออยู่ได้อะ
พออยู่ได้ อยู่แบบพอได้ หรือว่าแบบอยู่พอดี
ก็ดีนั่นแหละ
ครับผม
ให้มันดี
โอ้ เหรอครับผม รับสมัครพนักงานเพิ่มไหมเนี่ย รับไหม
คงจะพอแล้วมั้ง
พอแล้วหรือคะ
เนาะ
โอ้ รับแต่พนักงานล้างห้องน้ำเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ